คอมเมนต์ก็บอกว่ารุ่นนี้ลับคมหรือยัง
โอ้โห
อา
ซื้อมาวันแรกเชื่อไหมแม่งหล่นหล่นใส่ขาผม
หล่นใส่ขา
เออถามว่าคมไม่คมอ่ะหล่นใส่ขาผมขาด
ขาขาดเลยพี่
อันนี้ทำมาจากใยสังเคราะห์แน่นอนเพราะว่าผมเคยไปดูที่โรงงานเขาแล้วเสียงเจี๊ยวจ้าวเลยก้องแก้งก้องแก้งเคาะกันทั้งโรงงาน
ครับ
เอ้าทำไมอะครับเอ้าทำไมอะครับอืม
นะ นะ ถามว่าวัสดุที่ใช้ทำเนี่ยก็คือบางคนอาจจะเคลมว่าเป็นอลูมิเนียมเป็นเหล็กชั้นดี
อืมอา อันนี้คือ
เหล็กธรรมดาเหล็กธรรมดา
เราจะไม่พูดอะไรกันหน่อยเหรอ
ฮะ
เราจะไม่พูดอะไรกันหน่อยเหรอ?
รอให้ฟาร์มทักก่อนทนไม่ไหว
อ๋อ
สวัสดีครับวันนี้นะครับจะมาขายของร้านของเราเนี่ยมีผลิตภัณฑ์มากมายหลายอย่างก็เราเอาผลิตภัณฑ์ชิ้นแรกของเรามาเลยดีกว่า
ครับ
อะไรก็ขายได้นะครับ
ได้ครับ
ฟิวเจอร์บอร์ดมาเลยตัวนี้อันนี้นะเป็นไงโอ้โหของดูดีนะ
ยาวเป็นศอก
ดูเป็นศอกเลยมันเป็นฟิวเจอร์บอร์ดไม่ได้เป็นศอกผ่านไปตัวนี้ฟิวเจอร์บอร์ดตาเพอร์กล็อกครับสโลแกนตีแล้วน็อกทันที
จริงเหรอครับ
ใช่ก็คือทำจากแบบใยสังเคราะห์ไม่ใช่ลองดูโอ้ อันนี้ทำมาจากใยสังเคราะห์แน่นอนเพราะว่าผมเคยไปดูที่โรงงานเขาแล้วเสียงเจี๊ยวจ้าวเลยก้องแก้งก้องแก้งเคาะกันทั้งโรงงาน
ครับ
เอ้าทำไมอะครับเอ้าทำไมอะครับ
นะ นะ เอาเป็นว่าผลิตมาเนี่ยล่าสุดเนี่ยล้านกว่าชิ้น
อืม
หมด
ทำไมอะ?
หมดภายในร้อยปี หมดภายในร้อยปีนะครับราคาไม่แพงมากอันละสิบแปดบาทเท่านั้นติดต่อเข้ามาเลยนะในลิงก์ในไลน์แคปเลยแคปจอเลยนะครับผมอ่ะผลิตภัณฑ์ชิ้นต่อไปมาเลยจากทีมงานนะตัวนี้เป็นตัว prototype เขาเรียกว่างานสตาร์ทอัพตัวบริษัทเนี่ยยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้นเออยังไม่ขึ้นโครงบริษัทนะแต่มีผลิตภัณฑ์ต้นแบบมาก่อนมันไม่ใช่ที่ดูดธรรมดานะคุณพลังดูดมันเนี่ยแรงสูงมากล่าสุดเนี่ยผมใช้ดูดเนี่ยดูดซ่วมเนี่ยขี้ของข้างบ้านเนี่ยไหลไหลมา
อืม มันท่อเดียวกันเหรอ
เออ
โห
มันแรงมากขี้ขี้
ชิบหาย
ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยหลังจากผลิตออกมาแล้วต้องขายดิบขายดีแน่นอนราคาไม่แพงสนนราคาอยู่ที่เจ็ดสิบเหรียญดอลลาร์สหรัฐเอ่อไปคูณกันเอาเองแล้วกันสำหรับผมผมคิดว่าไม่แพง
อืม ไม่แพง
นะเพราะว่าถึงการดูดขี้ข้างบ้านมาได้เลยแรงดูดมันแรงขนาดไหนนะวัสดุเนี่ยทำมาจากไม่ใช่พลาสติกธรรมดานะ
ขอดูหน่อย ครับ
ครับ
ที่คุณเห็นอย่างเงี้ยคุณอาจจะมองว่ามันเป็นพลาสติกทั่วไปแต่จริงๆเป็นพลาสติกเสริมใยเหล็ก
อืม
ครับ
เนื้อของเหล็กกับพลาสติกเนี่ยผสมผสานกันเป็นส่วนเดียวซึ่งไม่ดีหนักหนักแต่ในระหว่างที่คุณใช้เนี่ยทำให้คุณได้กล้ามเนื้อ triceps biceps ใช้มากๆไตจะอักเสบไปด้วยแคปเลยแคป กระทะ
ทองแดง
กระทะยี่ห้อกระทะทองแดงไฟไม่แรงอาหารไม่สุก
ไฟไม่แรง
สโลแกน
<laughs> มาเวนี้
เพราะว่าตัวกระทะนี่ว่าหนาโคตรพ่อโคตรแม่หนาเลยแหละทีนี้ยิ่งกว่าโลกกับอเมริกาถาม
อืม
อืม
ว่าวัสดุที่ใช้ทำเนี่ยก็คือบางคนอาจจะเคลมว่าเป็นอลูมิเนียมเป็นเหล็กชั้นดีเป็นอะดาเมนเทียมเป็นไวเบเนียม
อืม อา อันนี้คือ
เหล็กธรรมดาเหล็กธรรมดาแต่ถามว่าข้อดีของเหล็กธรรมดามันมีไหมมีคืออย่างกระทะเนี้ยมันอเนกประสงค์จริง
อาๆ ยังไงครับ?
มันไม่ได้สามารถแบบเป็นแค่กระทะธรรมดา
อา
เป็นเครื่องดนตรีได้ด้วย
มัน มัน มันต้องตีอีกด้านไม่ใช่เหรอ?
มันเก่งไหมมันเก่งมึงก็ขาย ฟังฟัง ผมฟังแล้วผมรู้เลยนะ
เพลงอะไร
เพี้ยน
<laughs> โอเค
ก็คือกระทะนี้สนนราคาอยู่ที่เอ่อหนึ่งพันบาท
ที่รับมาเท่าไหร่
แต่เราไม่
รับมาเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
โอเค
เรากำไรบาทเดียว
มีฟรีค่าส่งปะ
ไม่ฟรีเราออกให้
อืมใจดีซะด้วย
ถ้าใครอยากได้แคปมาเลย
อืม
แคปมาแล้วก็ส่ง message มาเอ่อที่ ดี เอ็ม เข้ามาเลยเราจะส่งให้ถามว่าข้อดีมีไหมความชั่วไม่มีความดีก็ไม่ปรากฏกระทะอันนี้กระทะตากระทะทองแดงถ้าไฟไม่แรงอาหารไม่สุกเพราะผมเคยจริงๆ
อ่า ทางเพจ อืม
ใช้เตาแก๊สจุดไอ้เหี้ยกว่าจะแค่กูต้มลูกชิ้นนะที่มันสุกมาอยู่แล้วอ่ะ
ไม่สุก
เจ็ดวันเจ็ดวันเจ็ดวันกว่าจุดแก๊สติดเหนื่อย
ฮะต้มอ่ะนะ ไม่น่าเกี่ยวกระทะแล้วไม่น่าเกี่ยวกระทะแล้ว
นะก็ตันๆกันไปอ่ะแคปมาแคปมาไปพอมันตันๆก็จบ ปืนฉีดน้ำ super power นะครับผม
ครับ
ข้อดีไม่มีผมขอเคลมเลยว่าหายง่ายที่สุด
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าสงกรานต์คนเอาไปเล่นตอนเมาเนี่ยมันจะลืมแน่นอนถ้าใครซื้อไปแล้วเอาไปใช้จริงรับรองว่าหายแน่นอน
อืม อืม
แล้วถามว่าแตกง่ายไหมหักง่ายไหม
ที่สุดที่สุด
ป๊อกไปแล้วเห็นปะเห็นไหมหักง่ายทุกคนก็ถ้าใครอยากได้เหมือนเดิมแคปมาอันละผมขายไม่แพงอันนี้ผมขายอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบ
เหมือนเดิม
รับมา
รับมาเก้าสิบ
เก้าสิบอืม
รับมาเก้าสิบ
กำไรนิดเดียว
กำไรนิดเดียวกำไรนิดเดียว
กำไรนิดเดียวเพราะมันมีค่าขนส่งค่าอะไรอีกแล้วผมแบเบอร์นะผมบอกเลยว่าพังง่ายและหายง่ายพลาสติกที่ทำเนี่ยก็ไม่ใช่พลาสติกดีเดอะไรถ้าใครอยากได้ก็แคปแล้วก็เสนอราคามากูขายเท่าไหร่นะ
อ่า อืม
ห้าร้อยเก้าสิบ
ห้าร้อยเก้าสิบ
ดาบมังกรหยก
ครับ
ดาบมังกรหยกหลายๆคนอาจจะคิดว่าเนี่ยเป็นของเล่นแต่ถ้าเราไม่เล่นมันก็ไม่ใช่ของเล่น
อ๋อ
ครับผมใช่ถูกต้อง
เข้าใจเข้าใจแล้ว
ถูกไหม
ถูกต้องพี่
เข้าใจแล้ว
ถูกไหมเออ
ใช่
คอมเมนต์คอมเมนต์เขาบอกว่ามันน่าสนใจมากเลยอะรุ่นนี้ลับคมหรือยัง
โอ้โหผมไม่อยากเล่านะ
อ่า
ซื้อมาวันแรกเชื่อไหมถือของเยอะไงแม่งหล่นหล่นใส่ขาผม
หล่นใส่ขา
เออถามว่าคมไม่คมอ่ะหล่นใส่ขาผม
ขาขาดเลยพี่
ขาด
เจ็บบวม
ก็ไม่คมนี่
ไม่คม
อ๋อ
มันจะไปคมได้ไงมันเป็นของเล่น
โทษ กูไม่น่าถามนะ
ข้อดีของมันคือถ้าใครซื้อไปเนี่ย
อืม
ลำดาบได้เลย สวยงามไหม
อ่อนช้อยอะไรเงี้ย
อืม
สวยงามไหม
สวยงามพี่
เฮ้ย ไอ้เหลิมดาบเนี่ยใครซื้อไปผมบอกเลยโง่
เพราะว่า
แต่
อ่า
โง่บนพื้นฐานของความมีเมตตาแคปจอไปเลย รับรองว่าถ้าซื้อไปเนี่ยคุณเอาไปใช้อะไรได้มากมายไหมผมบอกเลยมันไม่ได้มากมายของมันจะพังอยู่แล้วน็อตเนิร์ดมันหลุดไปบางชิ้นแล้วแล้วแค่นี้ก็ดูรู้แล้วมันมันไม่มีคุณภาพแต่มันได้เรื่องใจเว้ยถ้าทุกคนซื้อเอาใจผมเลยเอาใจพวกผมสามคนไปเลย
อืม ใช่อะ ขอนะครับ
ให้จับมือ
อ๋อ
โอ้ยเหี้ยแม่งช้าละโทษโทษ แคปหน้าจอเลย หนึ่งพัน บาท หนึ่งพัน บาทแตกแล้วบิดแล้วบิดแล้วไม่ได้บิดแล้วบิดแล้ว หนึ่งพันบาทนะซื้อไปผมลดให้หน่อยก็ได้ลดให้เหลือเก้าร้อยหกสิบสาม
ไอ้เหี้ย บาท
ผมลดเลยเหลือเก้าร้อยหกสิบสามบาทแคป โอเคน่าจะมีคนโทรไป นี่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  ของที่เด็ดของที่เด็ด ไม้แขวนเสื้อ
โอ้โหขายเสื้อขายอะไร
ไม้แขวนเสื้อที่ทำจากไม้ปลอมไม่ใช่ไม้แท้ถามว่าทนไหมไม่ทนถามว่าแท้ไหมไม่แท้ราคารับมาแพงไหมไม่แพง
ไม่แท้ เท่าไหร่
แต่ขายแพง
โอเค
เราไปเบอร์อยู่แล้วเหล็กเป็นสนิมแล้วเป็นเหล็กที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาแต่ยังไม่พัง
จริงใจจริงใจ เพราะว่า
คิดดูว่าเก่าขนาดไหนคนนี้เก่าเกมขนาดไหนผ่านร้อน
ถือว่ารุ่นใหญ่อะ
ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านคาวผ่านหวาน
อ่าฮะ
ผ่านบ้านผ่านโรงแรม
อืม
ผ่านแฮมผ่านเตอร์นี่เป็นแฮมเตอร์ไปทางนั้นอันนี้ผมเสนอขายราคาที่ไม่แพงดีกว่าผมอันนี้ผมขอ service ลูกค้า
เท่าไหร่
ถ้าซื้อ pure ๆอ่ะ
อืม
ผมขายเลยหมื่นหนึ่ง
อืม ฮะ
แต่ถ้าซื้อคู่กระดาบเมื่อกี้
เท่าไหร่
ผมขายห้าสิบแคปเลยไม้แขวนเสื้ออันนี้ไม้แท้ไหมไม่แท้เหล็ก
พี่ครับ
ครับ
คอมเมนต์บอกว่า
คอมเมนต์ที่อะไรวะเราถ่ายเป็นเป็นเทปไว้เออ
สต็อกไว้นะเออ
คอมเมนต์บอกว่าที่บ้านไม่มีเสื้อซื้อไม้แขวนไปจะแขวนกัน
อืม
ซื้อไปก่อนซื้อไปก่อนถ้าเกิดคุณไม่ซื้อไม้แขวนคุณจะมีแรงบันดาลใจในการซื้อเสื้อไหมแคปไปก่อนนะแคปไปก่อนแคปไปก่อนโอเค
ขายเท่าไหร่นะเราเราปล่อยเท่าไหร่นะพี่
ถ้าซื้อเพียวๆหมื่นหนึ่ง
อ่า
หนึ่ง
ถ้า
ถ้าแถม
ถ้าเกิด
เกิดซื้อคู่กับดาบเมื่อกี้
ดาบ อืม
ผมขายแค่อืมไม่เชี่ยเหมือนขาดทุนว่ะห้าสิบ
เออ
เหมือนห้าสิบ
ยอมยอมขาดทุน
ยอม
ยอมยอม
ให้ลูกค้าอ่ะยอมยอมยอม
ยอมยอมยอมอ่ะ
ไปต่อไป
บางคนอาจจะมองเป็นถุงพลาสติกธรรมดาแต่ลองนึกภาพถ้าคุณเมารถ
ถุงอ่า อ๋อเหี้ยจำเป็น
อ๋อ
อันนี้จำเป็น
ลองนึกภาพว่าคุณเอ่อคุณหนาวห่ม
อืม
ถ้าคุณหนาวเอามาห่ม
มันกันได้ใช่ไหม
คุณอ้วกเอามาลอง
อืม
อ่า
คุณขี้รัดเยี่ยวราดเอามาลอง
อ่า
ถามว่าถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าเออไม่อยากให้โต๊ะตรงนี้เปื้อนเนี่ยคุณมาลองกินข้าว
อ๋อ
ถามว่าถ้าคุณอยากได้กล้องส่องทางไกล
อื
คุณม้วน
ม
เพราะมันรวมแสงแล้วมันกลายเป็นเลนส์อันนี้ผมพูดจริงนะถ้ามันสารพัดประโยชน์อย่างเงี้ย
ใช่
เออ
ขายเท่าไหร่ดีน้องๆ
โอ้โหขายถูกๆไปเลยพี่
เมื่อกี้เท่าไหร่หมื่นหนึ่งสองหมื่นไปเมื่อกี้มันแค่ประโยชน์อันเดียว
ไอ้เฮียนี่แม่งโลภแล้วลดให้เขาหน่อยได้ไหม
อ่ะลดลดลดได้
ผมขายราคาไม่เวอร์แล้วกัน
อ่ะ
ไม่เวอร์จับต้องได้เก้าร้อย
เก้าร้อย
ผมขายอยู่เก้าร้อยเสนอราคาอยู่ที่เก้าร้อยถามว่าเป็นพลาสติกใยเทียมโพลิเมอร์แอคอาร์ตอะไรไหมไม่ใช่เป็นพลาสติกธรรมดามัน
อ่า
โฉบ
เน้นที่ดีไซน์
โฉบเฉี่ยวไม่เหมือนใคร
อ่ะถ้าเกิดวันหนึ่งคุณคุณต้องไปอยู่ในสถานที่ที่มันมีแต่แก๊ส
ก็ต้องใช้
คุณตักออกซิเจนเข้าไป
แล้วก็ดม
ปึ๊บปึ๊บ
เก็บไว้เก็บ
เก็บไว้ดิ
อ่าเก็บไว้
ไว้ก่อน
เก็บไว้ดิไอ้เหี้ยไปถึงตอนนั้นเราหายใจได้อะ
อืม
ไอสัตว์ถ้าไม่มีอันเนี้ยซื้อไว้เพื่อชีวิตคุณดีกว่าอยากจะเรียกว่าขายไปเป็น gadget อะไรซื้อเพื่อชีวิตรอดเก้าร้อยนี่ผลิตภัณฑ์ชุดต่อไปสำหรับบางคนอาจจะคิดว่ามันเป็นไพ่แบบไพ่ธรรมดาแต่จริงเป็นไพ่ magic มันไม่ใช่ไพ่ธรรมดามันเป็นไพ่มายากล
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูดูสับครัวนะมันเล่นได้หลายคนจริงๆสับนะอันนี้ผมสับเละเลยนะเลือกไปใบหนึ่งดูอย่าให้พี่เห็นนะอย่าบอกพี่นะ
ครับครับผม
ดูคนดูดูจำสีจำดอกไว้นะดูนะวางอ่ะพี่สับปุ๊บ
เอาข้างล่างด้วย
อ่ะหนึ่งสอง
สองสาม
สามใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
ผมไม่เห็นนะ
ใช่
ผมไม่เห็นนะคุณผมไม่เห็นนะคุณผู้ชมถ้าหลายคนคิดว่าผมแบบไอ้เหี้ยมึงต้มเปล่า
อ๋อ
มึงต้มกูเปล่า เสนอราคาที่ถือไม่แพงนะ
อืม
สามหมื่น
สามหมื่น
มามาดูมายากลที่สองดีกว่ามายากลเนี่ยไม่ใช่เพราะ skill ผมนะมันเพราะเป็นเวทมนต์ในไพ่
อ๋อ เมื่อกี้ก็ถือว่าว้าวแล้วนะ
มึงเลือกเลยเลือกกันเลยใบหนึ่งปึ๊บดูดูปึ๊บปึ๊บอย่าให้ผมเห็นนะ
โอเค
จำนะครับคุณผู้ชมทั้งสีทั้งดอกจำอย่าบอกผมอย่าพิมพ์ ดี เอ็ม มาอย่าอะไรมาบอกผมแม้แต่นิดเดียวใส่เข้ามา ตัด ตัด จำได้ใช่ไหมสีดอกจำได้ใช่ไหมคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมครับ
จำได้จำได้
ดูพร้อมคนดูนะใช่แบบนี้ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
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 ไม่ใช่ไม่ไม่
ไม่ ฮือฮือ
ไม่
ไม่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 
ไม่ ไม่ไม่
ไม่
เฮียไม่ใช่จริงว่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่จริงๆ
ใช่
อ่าอ่าใช่
เป็นไง เจ็ดเป็ดไอเฮียสะพึ่งสะพึ่งครับคุณผู้ชม
กว่าจะได้นะ
สุดท้าย
ครับ
ละเอียดเลยนะ
หยิบเลย advance advance
เป็นอะไรที่มันไม่ใช่ที่ skill ผมนะมันเป็น skill เวทมนต์ของไพ่จริงๆ
อืม
ปกติผมสับไพ่ไม่เป็นเลยนะเมื่อก่อนแต่ผมจับปุ๊บเออผมอย่างนี้เลยสามหมื่นไม่แพงจริงๆเนาะ
จริงเหรอ ถูกอันนี้ถูกถ้าแลกมากับเวทมนต์
ไม่แพงจริงไม่แพงจริง เมื่อกี้ใช้มือไหน
มือขวา
ตัด สับก่อนหนึ่งสองชอบไปสองใช่ไหมตัดที
ใช่ใช่แปะ
หนึ่งสองมือไหนใช้มือไหน
มือขวา
ขอมือขวาหนึ่ง ตรงนี้ตรงนี้นี่ทำเนื้อมือนี้ดูให้ดีนะคุณผู้ชมบางคนอาจจะเคยเห็นกลนี้มาแล้วแต่ว่ากลนี้ผมพูดเลยผมกล้าเคลมเลยนะคนอื่นเล่นเนี่ยเพราะ skill ของเขา
อืม
แต่ที่ผมเล่นได้เนี่ยเพราะ skill ของไพ่ หลายคนอ่ะอาจจะเล่นไพ่นี้ได้หลายคนจะเคยเห็นกลนี้แล้วเล่นเขาเล่นได้ผมกล้าเคลมเลยว่าเล่นได้เพราะ
ครับ
skill เขาแต่ที่ผมทำได้เนี่ยผมทำได้เพราะ skill เวทมนต์ของไพ่จำสีจำดอกได้ใช่ไหมครับทุกคนจำได้นะ
จำได้ครับ
เก็บ สวัสดีครับแคปจอทันนะสามหมื่น